ห่างไกลจากความรุ่งโรจน์ของเอเทลการ์ด อาเธอร์ เซลีน และบิลลี่ ได้ก้าวเข้าสู่เขตทุ่งหิมะนิรันดร์กาล สถานที่ที่ดวงตะวันไม่เคยให้ความอบอุ่นได้เกิน1 ชั่วโมงต่อวัน ท้องฟ้าที่นี่เป็นสีเทาหม่น สลับกับแสงเหนือสีเขียวมรกตที่ดูงดงาม แต่แฝงไปด้วยพิษร้ายของมานาที่ปั่นป่วน อาเธอร์ในชุดคลุมขนสัตว์เก่าๆ เดินนำหน้าพลางใช้ไม้เท้าไม้ไผ่เคาะพื้นหิมะเพื่อเช็คความหนา ความคิดในใจ คุกน้ำแข็งที่ข้าเคยขังเทพธิดาเหมันไว้ ดูเหมือนผนึกจะเริ่มรั่วไหลออกมาแล้วสินะ เซลีนเดินตัวสั่น ฟันกระทบกันดังกึกกึก แม้จะใส่ชุดหนาแค่ไหน ความหนาวที่นี่ก็ดูเหมือนจะทะลุผ่านกระดูก พี่อาเธอร์ ทำไมพี่ไม่หนามเลยล่ะ อาเธอร์หันมาพร้อมจมูกที่แดงก่ำ แกล้งทำ พี่ใช้เทคนิคกระโดดเชือกในใจน่ะเซลีน พอนึกว่าตัวเองกำลังออกกำลังกาย ร่างกายมันก็ร้อนขึ้นเอง แต่ความจริงคือเขาแอบร่ายเวทหมุนเวียนความร้อนระดับเซลล์ให้กับทุกคนในกลุ่ม โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว เสียงเอฟเฟกต์ เสียงขู่คำรามที่ต่ำและทุ้มลึก แสงสีฟ้าจากดวงตานับสิบคู่ที่จ้องมองจากในม่านหมอกหิมะ จู่ๆฝูงหมาป่าที่มีขนเป็นผลึกน้ำแข็งแหลมคม ก็ล้อมพวกเขาไว้ พวกมันคือสัตว์อสูรระดับ 5 ที่รวดเร็วและสามารถล่องหนในหิมะได้ เซลีนพยายามจะหยิบธนู แต่ความหนาวทำให้มือเธอแข็งจนขยับไม่ได้ มันมาแล้ว หมาป่าจ่าฝูงกระโดดเข้าใส่บิลลี่ด้วยกรงเล็บที่สามารถตัดเหล็กได้ อาเธอร์แกล้งทำเป็นลื่นล้มเพราะเหยียบแผ่นน้ำแข็ง ว้ายลื่นนอ ร่างของอาเธอร์ไถลไปกับพื้นหิมะพุ่งเข้าหาหมาป่าจ่าฝูง การบรรยาย slow motion ในขณะที่ไถลไป มือของอาเธอร์แอบหยิบช้อนพกพาออกมาสะบัดใส่หน้าผากหมาป่า เวทสลายศูนย์สมบูรณ์ แรงกระแทกย้อนกลับ เพียงแรงเคาะจากช้อน หมาป่าจ่าฝูงกระเด็นย้อนกลับไปชนเพื่อนในฝูงจนแตกกระจายเป็นก้อนน้ำแข็ง อาเธอร์รีบลุกขึ้นปัดหิมะ โชคดีจังที่ล้มไปโดนมันพอดี ไม่งั้นแย่แน่เลย ท่ามกลางพายุที่เริ่มหนักขึ้น มีเงาร่างหนึ่งเดินตรงมาหาพวกเขา ชายชราลึกลับที่แบกตะกร้าปลาขนาดยักษ์ไว้บนหลัง เขาสวมหน้ากากไม้สลักลายโบราณ ไม่ใช่ที่ที่มนุษย์ควรมาเดินเล่นนะ เจ้าหนุ่มช่างซ่อม ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังจนพายุหิมะรอบตัวเขาหยุดนิ่งลงทันที ชายชราชวนทั้งสามคนเข้าไปหลบในถ้ำอุ่นที่เขาสร้างจากเวทมนต์ดิน เขาหยิบเหล้ากลั่นจากน้ำแข็งออกมา แล้วท้าอาเธอร์ดื่ม ใครเมาก่อน คนนั้นต้องบอกความจริงว่ามาที่นี่เพื่ออะไร อาเธอร์รู้ทันทีว่าชายคนนี้คือเฟนริน อดีตขุนพลองรักษาที่หนีออกจากเมืองหลวงมาสันโดษ ได้ครับคุณลุง ผมเป็นคนคอแข็งนะจะบอกให้ อาเธอร์กับเฟนรินดื่มเหล้ากันอย่างดุเดือด แต่ทุกหยดเหล้าที่ไหลลงคอ คือการส่งคลื่นมานาเข้าไปตรวจสอบภายในร่างของกันและกัน เฟนรินพยายามส่งพลังเยือกแข็งเข้าไปแช่แข็งเส้นเลือดของอาเธอร์ แต่อาเธอร์แอบใช้เวทกลั่นสลายพิษ เปลี่ยนเหล้าเหล่านั้นให้กลายเป็นน้ำเปล่าในพริบตา เฟนรินเบิกตาภายใต้หน้ากาก ความคิดในใจ คนธรรมดาที่ไหนจะรับแรงกดดันจากมานาของข้าได้โดยไม่เปลี่ยนสีหน้า เจ้าคนนี้มันปีศาจชัดเจ้า เฟนรินยอมแพ้แล้วเล่าความจริงว่า ภาคีทมิฬได้ยึดอาณาจักรน้ำแข็งนอร์ทการ์ดไว้แล้ว และกำลังขุดค้นหัวใจแห่งเหมัน เพื่อปลุกกองทัพอัศวินน้ำแข็งที่ไม่มีวันตาย ถ้าพวกเจ้าจะไปที่นั่น พวกเจ้าต้องข้ามสะพานแห่งวิญญาณ ซึ่งความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดจะกลายเป็นอาวุธฆ่าเจ้า ก่อนออกจากถ้ำเฟนรินขว้างมีดน้ำแข็งใส่เซลีนเพื่อทดสอบปฏิกิริยา เซลีนที่เริ่มเรียนรู้จากอาเธอร์ไม่ได้หลบ แต่เธอใช้การหมุนตัวและเบี่ยงทิศทางลมตามที่อาเธอร์เคยสอนแบบอ้อมๆ เธอคว้ามีดน้ำแข็งไว้ได้ด้วยสองนิ้ว เฟนรินหัวเราะชอบใจ เจ้ามีลูกศิษย์ที่ใช้ได้นะ เจ้าหนุ่ม ทั้งสามลาจากเฟนริน และมุ่งหน้าสู่สะพานหินที่เชื่อมระหว่างภูเขาสองลูก เบื้องล่างคือเหวลึกที่มองไม่เห็นก้นบึ้ง หมอกวิญญาณสีขาวเริ่มลอยขึ้นมาปกคลุม อาเธอร์มองไปที่สะพานด้วยสายตาจริงจัง จำไว้นะ ไม่ว่าจะเห็นอะไรบนสะพานนั้น อย่าปล่อยมือจากกันเด็ดขาด ในวินาทีที่เขาก้าวลงบนสะพาน ภาพของคนนับพันที่เคยตายเพราะคำสั่งของอาเธอร์ในอดีต ก็เริ่มปรากฏขึ้นในหมอก บททดสอบที่แท้จริงของจอมเวทสูงสุดเริ่มต้นขึ้นแล้ว สะพานแห่งวิญญาณทอดยาวเลือนหายไปในหมอกสีเทาหนาทึบ ทันทีที่อาเธอร์ก้าวเท้าลงไป ความรู้สึกหนักอึ้งก็โจมตีเข้าที่หน้าอกทันที มันไม่ใช่แรงกดดันจากมานา แต่มันคือน้ำหนักของบาป หมอกรอบกายเริ่มควบแน่นกลายเป็นรูปร่างมนุษย์ที่ดูคุ้นเคย แต่อาเธอร์ก็ยังคงทำหน้านิ่ง แสร้งทำเป็นหยิบยาหม่องตรามังกรขึ้นมาทาขมับ โอ้ย สงสัยจะเมารถม้าสะสมนะครับ มึนหัวไปหมดแล้ว แต่ความจริงคือเขาแอบร่ายมนตราปิดสนิมโสตประสาท เพื่อป้องกันไม่ให้เซลีนและบิลลี่เสียสติไปก่อนกัน หมอกเริ่มก่อตัวเป็นภาพหมู่บ้านที่ถูกไฟไหม้ต่อหน้าเซลีน เสียงกรีดร้องของพ่อแม่เธอดังระงม ทำไมเจ้าถึงรอดชีวิตมาคนเดียว เสียงกระซิบจากหมอกทิ่มแทงหัวใจเธอ เซลีนทรุดลงเข่าอ่อน ดอกพิกุลที่เธอเคยเก็บในวันที่สูญเสียทุกอย่าง ร่วงหล่นลงพื้นน้ำแข็ง อาเธอร์เห็นดังนั้น เขาไม่ได้เข้าไปปลอบด้วยคำพูดสวยหรู แต่แอบทำเป็นสะดุดไปชนหลังเธอ จนเธอเกือบหน้าคว่ำ อุ๊ย ขอโทษทีเซลีน พี่มองไม่เห็นทางเลย หมอกมันหนาจนพี่นึกว่าพี่กำลังเดินอยู่ในฝันร้ายเหมือนกัน แรงกระแทกนั้นแอบส่งคลื่นมานาแสงบริสุทธิ์เข้าไปสลายภาพเหล่ารอบตัวเธอทันที ในขณะที่คนอื่นกำลังสู้กับฝันร้าย บิลลี่กลับเดินตัวตรง ดวงตาสีทองของเขามองผ่านหมอกไปราวกับมันไม่มีอยู่จริง พวกคุณเศร้าเหรอครับ บิลลี่ยื่นมือไปสัมผัสหมอกวิญญาณ พลังมังกรแสงสว่างในตัวเขาทำหน้าที่เป็นตะเกียงนำทางทำให้หมอกรอบตัวทั้งสามคนเริ่มจางลงชั่วคราว อาเธอร์มองดูแล้ว ยิ้ม ความคิดในใจ หัวใจที่ไร้เดียงสา คือเกราะป้องกันวิญญาณที่ดีที่สุด บิลลี่ นายคือปาฏิหาริย์ของยุคนี้จริง ๆ เสียงเอฟเฟกต์ เสียงดาบนับพันเล่มที่ปักลงบนพื้นดิน เสียงฝนเครือที่ตกกระทบเกราะเหล็กชาบ เมื่อเดินมาถึงกลางสะพาน หมอกเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน ภาพของสงครามเมื่อพันปีก่อนปรากฏขึ้นต่อหน้าอาเธอร์ ภาพชายหนุ่มในชุดจอมเวทสูงสุด คือร่างเดิมของอาเธอร์ ที่ยืนอยู่บนกองซากศพนับแสน เจ้าฆ่าพวกเขาเพื่อสันติภาพที่ไม่มีอยู่จริง อาเธอร์ เสียงศัตรูเก่าที่เขาเคยสังหารดังขึ้นจากเงามืด อาเธอร์หยุดกึก แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นเยือกยิ่งกว่าน้ำแข็งรอบกาย เขาไม่ได้แกล้งทำเป็นอ่อนแอในวินาทีนี้ จากเงาของอดีต ร่างหนึ่งค่อยๆ ชัดขึ้นมา ชายหนุ่มหน้าตาสะสวยในชุดผ้าคลุมยาวสีม่วงเข้ม เขาคือแฟนทอม ผู้ควบคุมมิติวิญญาณ ในที่สุดข้าก็ได้เห็นมัน บาดแผลในใจของจอมราชัน แฟนทอมหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เขายกมือขึ้นเรียกกองทัพวิญญาณพยาบาทนับหมื่นตน พุ่งขึ้นมาจากเหวใต้สะพาน เพื่อลากทุกคนลงสู่นรก วิญญาณร้ายพุ่งเข้าใส่เซลีนและบิลลี่ อาเธอร์รีบคว้าเชือกป่านเก่าๆในกระเป๋าออกมา ต้องมัดพวกเราไว้ด้วยกันครับ เดี๋ยวหลงทาง เขาสะบัดเชือกไปมาเหมือนคนลนลาน แต่เชือกนั้นถูกเคลือบด้วยมนตรากักขังวิญญาณระดับสูงสุด การบรรยายฉากต่อสู้ ทุกครั้งที่เชือกสะบัดไปโดนวิญญาณร้าย พวกมันจะถูกดูดกลืนหายไปในทันที อาเธอร์หมุนตัวเหวี่ยงเชือกเป็นวงกลมจนเกิดเป็นพายุสีทองเล็กๆ รอบตัวพวกเขาทำให้แฟนทอมถึงกับหน้าเสีย เชือกอะไรของแก ทำไมมันถึงทำลายวิญญาณของข้าได้ แฟนทอมพุ่งเข้ามาด้วยเคียววิญญาณ อาเธอร์ใช้ไม้เท้าไม้ไข่รับการโจมตี เสียงเอฟเฟกต์ เสียงไม้ปะทะพลังวิญญาณ เปรี้ยง เปรี้ยง อาเธอร์แกล้งทำเป็นลืนไถลถอยหลังไปตามน้ำแข็งบนสะพาน แต่ในจังหวะที่ถอย เขาแอบใช้ปลายไม้เท้าเขียนอักขระลงบนน้ำแข็ง มหาเวทคุกกระจกส่องกรรม เมื่ออักขระครบวงจร พื้นน้ำแข็งใต้เท้าแฟนทอมกลายเป็นกระจกที่สะท้อนความกลัวในใจของแฟนทอมเอง อ้า ออกไป อย่าเข้ามา แฟนทอมถูกความทรงจำของตัวเองหลอกหลอนจนเสียจังหวะ อาเธอร์เดินเข้าไปหาแฟนทอมที่กำลังคลุ้มคลาง เขาเลิกใช้ไม้เท้า แต่กลับใช้นิ้วชี้แตะไปที่หน้าผากของศัตรูเบาๆ เจ้าเล่นกับความทรงจำของผู้อื่นมานาน ถึงเวลาที่เจ้าต้องเรียนรู้รสชาติของความจริงบ้าง เวทสูงสุด นิมิตนิพพาน คลื่นพลังสีขาวบริสุทธิ์ พุ่งเข้าสู่สมองของแฟนทอม สลายพลังด้านลบและคำสาปของภาคีทมิฬออกจนหมด ร่างของแฟนทอมค่อยๆ สลายเป็นละอองแสงสีม่วงที่งดงาม ขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยข้า เมื่อหมอกจางหายไปจนหมด สะพานกลับมาสงบอีกครั้ง เซลีนมองดูเชือกป่านในมือของอาเธอร์ ที่ตอนนี้กลายเป็นสีทองเจิดจ้า พี่อาเธอร์ พี่บอกว่าพี่เป็นช่างซ่อม แต่พี่เพิ่งปราบขุนพลเงาที่น่ากลัวที่สุดด้วยเชือกเส้นเดียวเนี่ยนะ อาเธอร์รีบม้วนเชือกเก็บ แล้วยิ้มแห้งๆ อ๋อ เชือกนี้พี่แช่น้ำมนต์มาจากวัดที่เอเทลกาดนะครับ เขาบอกว่ากันผีได้ดี พี่ก็ไม่นึกว่าจะดีขนาดนี้ ที่ปลายสะพาน พวกเขาพบกับกำแพงน้ำแข็งที่สูงเทียมท้า นี่คือนอร์ทการ์ด เมืองที่ถูกสาป อาเธอร์มองไปที่ยอดปราสาทที่เห็นอยู่ไกลๆ เขาเห็นเงาของดวงตาสีแดงขนาดใหญ่ที่จ้องมองลงมา เรามาถึงแล้ว จุดเริ่มต้นของจุดสุด อาเธอร์กระชับเป้แน่น พร้อมเดินเข้าสู่รังของศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคนี้